ครับผมก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องมือใหม่หัดส่องนะฮะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์เมื่อเช้าผมก็ได้ไปเดินที่ตลาดนะครับ ก็หาพระมาทำ อี พี ที่ แปดสิบเก้า นะครับ นี่ก็ได้มาใหม่เนี่ยโอ้โหเยอะนะฮะวันนี้ได้มาหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีทั้งของแปลกนะฮะ สองสามชิ้นนะครับ ก็มาดูที่ชิ้นแรกนะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับนี่ข้างหลังมีจานนะครับ ข้างหลังเขาจะมีจานนะผมหากล้องก่อน <coughs> ก็ได้มาหลายชิ้นนะฮะเมื่อเช้าเดินมาเดินตลาดพระเครื่องที่บขสนะครับ ก็เห็นจานเก่าๆนะฮะเห็นเป็นเนื้อเก่าๆท่านใดที่ชอบนะครับ ทักมาสอบถามราคาได้เลยนะครับ หรือจะดูขอดูรูปก็ทักมาได้นะครับ อุ้ย ขออภัยนะครับ หลวงปู่ศุข ต่อมาชิ้นที่สองนะอันนี้ก็ของดีนะครับ พระกิ่งนะครับเมื่อเช้าเดินไปก็เจออยู่องค์เดียวเลยนะฮะราคาสู้ไหวแค่องค์นี้นะฮะก็เลยได้มาอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็น <coughs> ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ที่ก้นมีจาน ลองดูเนื้อใกล้ๆนะครับก็ไม่รู้ว่าเมื่อวานกลับมาใช้กล้อง <laughs> อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายชัดหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าภาพสั่นหรือทำให้ปวดหัวก็ต้องขออภัยนะครับต่อมาก็เป็น <coughs> อันนี้น่าจะเป็นที่เดียวกันนี้เป็นหลวงพ่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อ อันนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับเลี่ยมเก่าๆ โอ้ยคล่องสั่น ครับคลิปนี้ก็ ไม่แพงนะครับหลักพันนะครับ ที่ระลึก ของดีนะครับวันนี้ อันนี้ก็เป็น พระสมเด็จนะครับเมื่อเช้าเดินปกติผมจะไม่ค่อย ได้เดินซื้อเท่าไหร่นะพวกพระสมเด็จนะฮะถ้าไม่ถูกใจ ครับนี่วันนี้ก็ เจอดูเก่าๆนะ เน้นเก่าๆดูเนื้อที่ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์นะฮะ พระสมเด็จนะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะฮะอันนี้ก็เป็น ของเก่านะฮะก็หยิบมาให้ดูนิดนึงนะครับพอดี ก็วันนี้ลงเกี่ยวกับพิจิตรแล้วก็ เอาพระสายพิจิตรมา ให้ชม วันนี้ก็หลากหลายราคานะครับลองทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้มาเป็นของแปลกนะผมไม่รู้เขาเรียกว่าเครื่องรางหรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์นะฮะเมื่อเช้า เจอเพื่อนใจดีเขาก็บอกอ่ะนี่เป็นพระเจ้าห้าพระองค์เกิดจากอะไรก็ไม่รู้นี้มันเป็นเมล็ดหรือเป็นอะไรก็ ไม่แน่ใจนะครับ ของแปลก นะครับ เขาบอกว่าอ่านานๆจะเจอนะครับ ลองส่องดูนะฮะเมื่อเช้าส่องดูว่าชอบพวกเนื้อหาเหมือนกันนะครับ ผมว่าใช้กล้องแล้วดู ไม่ค่อยโอเคนะฮะ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็ของแปลกนะพี่ๆท่านใดที่รู้จักหรืออะไรก็ลองทักมาสอบถามราคาได้ ต่อมานี่ก็เป็นสังกัจจายนะครับ สังกัจจายหลวงพ่อเงิน ขอขอประทานอภัยจริงๆนะฮะ มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ ต่อไปต่อมาก็เป็น หลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลอง ข้างหลังก็มีจานเหมือนเดิม ขออภัยเสียงสุนัขด้วยนะครับ แหมมือผมไม่นิ่งจริงๆนะครับโทษที ต่อมาก็เป็นพระอุปคุตนะครับ <coughs> พิมพ์นี้ก็ผมก็เพิ่งเคยได้นะครั้งแรก ก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นสองหน้า ได้มาแผงบ้านๆนะครับ เขาบอกว่าได้เก็บมาไว้นานแล้ว ก็ต้องขอฝากพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ถ้า ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับนี่ ต่อมาอันนี้ก็เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อไปล่นะครับ นอกจากเหรียญหล่อเราก็จะมีรูปหล่อด้วยนะหลวงพ่อไป นะครับ คลิปนี้ถ้ายาวก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเห็นดูเก่าๆนะฮะ ก็แบบนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าของแปลกหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรด้วยนะครับ ไม่เป็นจริงๆนะครับ เห็นเนื้อเก่าๆ ต่อมาเป็นอันนี้เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ได้มานะครับ คนละเนื้อกับอองค์ที่แล้วนะครับ ผิวจะไม่คล้ายกัน ห้วยเขนต้องเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ A หรือ B อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่อะไรประมาณนี้นะ ผมก็ไม่ค่อยเก่ง ถ้าได้ส่องดูเนื้อแล้วก็จะชื่นชอบเหมือนผมนะครับ ช่วงนี้ก็ห้วยเขน ถ้าเจอก็ชอบนะครับ ก้นโคตรชอบนะแบบนี้